ที่เดิม
ขอดมยาเป็นพี่แทนยาหมด
มาดิมาดิ
ตีกัน
เก็บยามาเก็บยา
แคนมอยมาอีกแล้วครับ มอยมาอีกแล้วแคนมอยแล้ว
มอยมาอีกแล้วมอย มอยมอยเยอะเปล่า แคนมอยมอยเยอะเปล่า
อย่ายิงผมนะครับพี่แทน ผมอยู่ในปั๊มครับ
มาเร็ว
เคน เฮ้ยแคนมอยเรายังไง
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ช่วยด้วยครับมอยยิงครับ ยิงมอยเลยยิงมอยเลย ขาวเลย มอยแม่ขาว
ตายไปดิ
เล่า
เจอกันพี่แทน
เฮ้ยตีรอพี่แทนกันปะ
พี่แทนไม่
ทำอะไร วัยรุ่น
เอามาตีกันอีก
ตีหน่อยตีหน่อย19 19ตีหน่อย
เฮ้ย
พี่แทนครับ
พี่แทนครับ
ดีแข่งกูเหรอฮะ
แคน
แทนกันหลุดไปแล้ว
แทนตีหน่อย
พี่แทนครับ
พี่แทนตี
พี่แทนเขาหลุดอ่ะ
ตีสิ
โอ้พี่แทนพี่แทนจังเลย
พี่แทนไม่รู้หรอกแทนตายเฮีย
ตีหน่อยเลขที่21
โยเอ็กโยเอ็ก โยเอ็กเฮ้ยโยเอ็ก
ดันครับดันดันดัน
จะตายแล้วกู
เนี่ยอยู่ตรงไหนวะ มาแม่มาแม่
นิกเบิร์นอยู่ไหนนิกเบิร์นอ่ะ อยู่ป่าอยู่ป่า นิกเบิร์นอยู่ L ดิฟยัง L โยเอ็กก็มาเว้ย
เดี๋ยวก็ปลอมเปล่า
อะไร
ตัวปลอมตัวปลอม
ตัวปลอมเหรอ
ปลอมปะเนี่ย
ปลอมเปล่า
พี่เพื่อนพี่แทนที่อยู่หลัง รถนะพี่
โยเอ็กก็มา
โอ้ยจะตายแล้วครับ
อย่ายิงผม
<laughs> โอ้ยจะตายแล้วค่ะ
ได้ดีครับรอ อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ
ฮัลโหลนี่เพื่อนปะเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ครับเพื่อนกัน
ตีมาวัยรุ่น
พี่แทนยิงผมนะครับ พี่แทนยิงผมนะครับ
เยอะว่ะเฮีย
คนที่พี่ให้ของอะครับยิงผมนะ
แทนเอ็กครับมันยิงผมพี่ แทนเอ็กแทนมาร์เก็ตอ่ะ แทนเอ็กผมอยู่ข้างหลังพี่นะครับ แทนเอ็กครับห้ามยิงผมครับพี่อยู่ที่เท่าไหร่ แทนเอ็กครับพี่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ พี่แทน พี่แทนเอ็กครับ ก้มตีผมหน่อยพี่ผมขอปืนมั่ง
โยเพื่อน
นั่นพี่โยล่ะ
อย่าฆ่ากันเลย
พี่แทนเอ็กนี่มา
พี่โย
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
พี่ครับก้มตีผมหน่อยครับพี่
อย่ายิงดี รู้ไหมใครได้สไนป์
พี่แทนเอ็ก ครับรับตีผมหน่อยพี่ผมเพิ่ม
ยิงผมนะครับ
จากกูนี่แหละ
ผมเข้าไปแล้วนะคะ เออรู้อยู่
ไปแล้วจุ๊บจุ๊บ